ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องเนอะที่ยังเมตตาผมและคิดถึงผมห่วงใยผม แล้วก็คอยช่วยเหลือพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ได้รับเลือกตั้งเพื่อจะมีโอกาสที่จะ ทำงานที่บ้านเมืองแล้วก็ซึ่งก็ ผลพลอยได้ก็ผมอาจจะได้ปิ๊กบ้านไป อยู่กับพี่น้องเนาะ วันนี้ไอ้มหวรรณ แวะมาอันรดน้ำดำหัวตามประเพณีบ้านเฮา ผมก็เลยถือโอกาสนี้ ฝากสวัสดีและคิดถึงพี่น้อง ก็อยากบอกให้พี่น้องฟังว่าผมสบายดีไม่ต้องห่วง แข็งแรงดีก็ยังเฝ้าติดตามเรื่องราวที่ประเทศไทยตลอดเวลา แล้วก็ช่วยกันคิดว่าจะเนี่ยอย่างให้ คนไทยดีขึ้นแต่ว่าขณะนี้มันเหตุการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดี เพราะว่าการแย่งอำนาจโดยบ่ยึดหลัก ของหลักนิติธรรม แล้วก็หลักคุณธรรมมันก็เลยเป็นความวุ่นวายแบบนี้ แต่เราก็ต้องอดทนถ้าฝ่ายที่ถูกต้องบ่อดทน ฝ่ายที่ถูกต้อง ยอมการมันก็บ้านเมืองก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นบ้านเมืองต้องยึดอยู่บนความถูกต้องก็เลยอยากบอกพี่น้องว่า วันนี้อดทนกันหน่อยเราต้องรักษาความถูกต้องรักษาความเป็นธรรม รักษา หลักการทางประชาธิปไตยไว้ถ้าอันบ้านเมืองเราก็ไปไม่ได้ แล้วมันจะถอยหลังเข้าคลองเพราะวันนี้ต้องคิดถึงอนาคตลูกหลานละไม่ใช่ว่าถึงเวลาจะคิดกับตัวเก่าไปได้บันได้นะครับก็เลยฝากบอกพี่น้องเชียงใหม่ว่า คนบ้านเฮาอดทนเนอะ นะครับ ก็ผมก็เห็น น้องสาวผมก็อดทนสมกับเป็นคนเชียงใหม่นะครับก็ขอให้พี่น้องชาวเชียงใหม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณอย่างครั้งที่คิดถึงผมและเป็นห่วงใยผมขอบคุณครับขอพี่น้องมีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ